ไอช่องเด็กกระโปงอ่ะแบบว่าชื่ออะไรนะช่องอะไรนะนนทวัฒน์เอ็นทีอ่ะไอปาล์มอะไรอ่ะแบบขยะเนี่ยใต้เนี่ย แบบเอาความมั่นใจมาจากไหนว่าจะมาถามวิ่งกับรถผมอะฮะไอปาล์ม มึงมีให้กูเท่าไหร่มึงบอกว่าผมอะมีให้พี่แบงค์เลย100,000 บาท100,000ยังไม่พอค่าน้ำมันพี่เลยว่ะพี่กินข้าวก็คาบละ200,000แล้วนะ โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายดาวยุโรปกันด้วยนะครับผมวันนี้อารมณ์ไม่ค่อยดีว่ะแบบได้ยินใครแม่งมาท้าแบบอยากลองกับรถพี่แบงค์ไม่ว่าจะเป็นบักดุกบักโน่บักแดงน้อยบักแดงอวบเขียวอีมึงเอาความมั่นใจมาจากไหนวะฮะไอช่องเด็กกระโปงอ่ะแบบว่าชื่ออะไรนะช่องอะไรนะนนทวัฒน์เอ็นทีอ่ะไอปาล์มอะไรอ่ะแบบขยะเนี่ยใต้เนี่ย แบบเอาความมั่นใจมาจากไหนว่าจะมาถามวิ่งกับรถผมอะฮะมีให้กูเท่าไหร่มึงบอกว่าผมอะมีให้พี่แบงค์เลย100,000 บาท100,000ยังไม่พอค่าน้ำมันพี่เลยว่ะพี่กินข้าวก็คาบละ200,000แล้วนะเข้าใจปะจะมาเล่นกับรถพี่อะเอาง่ายๆอย่างงี้คือตอนเนี้ยที่พี่มีรถอยู่นะครับก็คือวันนี้พี่จะเอามาให้ดูมี3คันที่อยู่ที่บ้านนะครับส่วนอีก2 คันยังไม่เสร็จนะครับพี่ให้ดูกันเลยก็คือคันนี้ครับไอ้ปามึงดูไว้ไอ้สัตว์เนี่ยบักโน่
Okay.
number one แห่งวงการสายพานในประเทศไทยมึงดูไว้นะมึงดูแล้วมึงดูคันนี้ บัก M100 เดี๋ยวมึงเห็นไหมบัก M100 อ่ะนี่คือ number one แห่งวงการ MSX ประเทศไทยความแรงนะความเร็วมึงดูไว้ด้วยนี่ตัวนี้ตัวแรง และนี่ แดงอวบโคตรโหดนะรถไอ้เหี้ยนั้นไม่ต้องไปพูดถึงรถข้างขยะสตาร์ทยังโอกแบบบิดแบบโอกโอกแบบเหมือนแบบ ไม่น่าจะรอด
ทำมาจากไหนทำมาจากลูกพี่มึง
ไม่ใช่กูไม่ได้ทำรถกูรถคันนี้กูไม่ได้ทำอ่ะ
ว้าวลูกพี่มึงทำอ่ะโอกโอกอ่ะ
ไม่รู้ กูก็ไม่รู้อันนี้คือพี่บอกเลยว่ากูให้มึงเลือก3คันนี้ นะ หรือถ้ามึงไม่พอใจจะเลือก3คันนี้นะมึงจะเลือกบักแดงน้อยก็ได้บักแดงน้อยเดี๋ยวกูส่งเครื่องทำช่างตัวอีกนะแล้วก็เขียวอี กูบอกเลยว่าเขียวอีเนี่ยมึงไม่น่าจะไหวว่ะ มึงมีให้กู100,000ใช่ป่ะงั้นกูให้มึงเท่านี้เลยดีกว่าว่ะอ๋อ1,000,000พอไหม พอหรือเปล่าจริงๆเงิน1,000,000มันเป็นเงินแค่แบบว่าเศษเงินในกระเป๋าพี่เลยครับแค่แบบพี่ทำเงี้ยเงินมาเลยจริงๆนะเว้ย1,000,000อ่ะไอ้ปามึงกล้าเอากูป่ะไอ้สัตว์ฮะมึงกล้าเปล่ากูอยากเจอแล้วเกินแหมท้ามาอย่างโหดเลยสนามอย่างนั้นอย่างนี้รถพี่แบงค์แม่งจะวิ่งได้เท่านั้นได้เท่านี้รถผมแม่งลูกนั้นลูกนี่นี่มึงต้องเจอกับกูนี่ number one วงการสองล้อนี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยนะครับพี่บอกเลยว่าพี่ขอท้านะพี่ขอท้าไอ้ปาล์มนะครับ5คัน3คันนี้มึงเลือกคันไหนก็ได้อ่ะเดี๋ยวให้ฟังเสียงเอ็มหน่อยเอ็มนี่มึงมาดูฝุ่นหนาเตอะนี่ไม่เคยสตาร์ทเลยหนาเตอะนะครับดูดิหนาเตอะ เห็นไหมฝุ่นหนาเตอะเลยคือแบบจอดพี่ได้จอดนานๆอย่างนี้ไม่ใช่ว่าพี่ไม่มีเวลาขี่นะครับไม่มีคนไหวกับพี่ครับ นี่พี่สตาร์ทเลยครับรถของแท้ต้องชึ่งเดียวครับ เป็นไงครับทุกคน ดูดิเดี๋ยวพี่จะเบิ้ลให้ฟัง หญ้ากระจุยดูข้างหลัง อ้าวพี่จันกูอยู่นี่ชิบหายขอโทษครับพี่จัน <laughs> พอดีคนที่บ้านเขาทำอันนี้ครับทำสวน ดูไหวหรือเปล่ากับ M100 อ่ะเหลือแต่นี่นี่ แดงอวบเนี่ยเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูแบบเบาๆกุญแจอยู่ไหนวะ
ตั้งขาตั้งไงตั้งขาตั้งคู่ไง
กุญแจไม่มีวะกุญแจเดี๋ยวแป๊บนึงพี่มากุญแจก่อนทุกคนพี่ลืมไหม โอเคครับนี่มาแล้วครับนี่กุญแจนี่ครับไม่ได้เสียวายอยู่แล้ว แค่สตาร์ทโลกเปลี่ยนเลย รถมันหอบ ไม่ได้เหนื่อยนะ มันรอวันหายใจแรงนี่เดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดู เห็นปะ ดูดิ ทำไมมันโอกๆวะเป็นเหมือนรถมึงเลยเนาะ
เครื่องมันเย็น
โอ้โคตรแรงอ่ะ คิดเอาดิ คิดเอาดิ คิดเอาดิไหวเปล่า ไหวไม่ไหวบอกไหวนะแล้วคันนี้ดูมาดูพี่พามาดูคันนี้คือทีเด็ดของพี่เลยเป็นรถสร้างชื่อเสียงพี่เลย บักโน่โนหนึ่งขนาดรถสันขวานยังไม่ไหว แล้วได้ข่าวว่ารื้อชุดสีทิ้งออกหมดแล้วด้วยคันนี้
อะไร
ชุดสีรถมึงอะ
ทิ้งหมดแล้ว
เพราะว่ามันพังนะครับก็เลยได้รื้อทิ้งแล้วซื้อใหม่นะครับก็เดี๋ยวรอดูมันแล้วกันอันนี้เป็นบักโน่โนหนึ่งคือมึงไม่ต้องมาวิ่งกับคันนี้หรอกปาล์มกูบอกเลยว่ามึงเอาแลมโบมาวิ่งนะกูถึงจะวิ่งด้วยถ้ามึงเอารถข้างขยะของมึงแบบดีมอย่างนี้เหรอหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
Okay.
มันคนละชั้น เพราะเราเป็นหมูสามชั้นงงอะไรงงหยอก
เอ้ยรถทางนี้แบบไม่ต้องเน้นสวยไงเน้นแรง
หยอกนะ อันไหน ใคร
ของทางน้องมันเน้นสวยไงแต่ไม่แรง
ไม่รู้หรอกถ้าพูดถึงว่าแข่งไม่มีหรอกแข่งสวยอ่ะสำหรับกูเนี่ยคือแข่งความเร็วนะแล้วก็พี่ขอท้าไอ้ปาล์มที่1 ล้านบาทพี่ให้เลยแกจะหันเล่นเท่าไหร่ก็ได้อ่ะพี่หันเล่นคันนี้50,000หันเล่นคันนี้100,000หันเล่นคันนั้นเท่าไหร่ก็ได้มึงร้องมาเลยหรือมึงจะเล่นคันเดียวล้านหนึ่งเลยก็ได้นะครับพี่เล่นได้เลยไอ้มาลีกูไม่ท้าเพราะรถมึงกากเกินไปนั่นไงกระจอกเกินไปนั่นไงทางออกเดินไปนะมึงไปเลยมาลีนะแล้วก็พี่ขอท้าอีกคนหนึ่งคือ ไอยกซด พี่อยากฝากถึงไอยกซด หรือพี่อันแน่สายย่อมีมิฟเกมเมอร์ทีวีอ่ะ ไอ้ซัดกูอยากใส่กับมึงว่ะกูอยากใส่กับมึงว่ะฮะรถแพ้คนไม่แพ้ก็ได้นะจริงๆอ่ะอีแพ้กูได้ละกูไม่อยากพูดหรอกสองดอกลูกใหญ่เกือบละ
ติดโควิดไหม
ได้ข่าวอีแพรเป็นโควิดนะบอกพี่แบงค์เนี่ยผมไม่รู้ไอ้แพรเป็นโควิดหรือเปล่า งงกูก็งงบอกกูทำไมถ้ากูไปเยี่ยมมึงกูไม่ได้ใส่ชุดมนุษย์ต่างดาวไปเหรอไอ้ไฟกูขอท้าไอ้เหี้ยเฟรมนะกูขอท้าไอ้เหี้ยเฟรมเลยคือรถมึงเวฟที่ทำกับช่างโตยใส่กับเวฟกู 125i กูไม่ขออะไรเยอะกูให้500,000กูให้500,000แต่เงินที่กูจะไปวิ่งกับมึงคือกูชนะไอ้ปาล์มแล้วนะเว้ยกูบอกเลยถ้ามึงไหวมึงเด้งมานะอย่าปากดีให้มากนักพูดอะไรเยอะเยอะเลอะเทอะกลาง stream กลางคลิปว่าโอ๊ยผมจะอย่างนั้นจะอย่างนี้ผมชนะได้อยู่แล้วพี่แบงค์ไอ้ปาล์มก็มาโอ๊ยพี่แบงค์อะแม่งลูกกระจอกปอกแปกอะไรเดี๋ยวมึงเจอกูนะกูไม่ได้ทำคลิปนานกูนั่งดูพวกมึงนานแล้วแบบบ่นอะไรกันอะเหมือนเด็กเล่นกันเล่นของเล่นนะยังนะเหมือนเด็กเล่นของเล่นอะจับอะไรมาใส่มึงใส่เบรกปั๊บรถมึงแรงเหรออ๋อไม่ใช่ครับ
ไอ้กระโปงไอ้กระโปง
ไม่ใช่เดี๋ยวดูพี่เดี๋ยวดูพี่ซึ่งพี่แบบว่าไม่ได้มีอะไรมากมายแล้วก็อยากจะฝากถึงน้องปาล์มว่า1 ล้านบาทไอ้เฟรม500,000นะครับคือ2คนนี้พอส่วนไอ้เฮียนี่ที่ท้าทำคลิปกับพี่ไว้รถอีส้มจี๊ดมึง
ใช่
รถไอ้ส้มจี๊ดกับแดงอวบพี่บอกเลยว่ารอนะครับคือพี่บอกเลยว่ารถพี่59ไม่ชักนะครับส่วนรถไอ้เฮียนี่ลูกโตชักยาวนะครับพี่บอกเลยว่ามันบอกว่ามันจะนั่งแซงพี่งั้นกูขอเล่นกับมึงวันนี้กูจะประกาศแม่งให้หมดเลย กูขอเล่นกับมึงก็คือของกูเล่นกับมึงเนี่ย1 กิโล1 กิโล1,000 เมตร
อ่า
1,000 เมตรต่อให้กู100 เมตร
ต่อเหรอ
ต่อดิรถมึงลูกใหญ่ชักยาวอ่ะ
อ่ะ100 เมตรโอเค
ต่อให้ผม100 เมตรก็ประมาณไม่ไกล100 เมตรก็นี่ถึงนี่ใกล้ๆนี่
อ่า
ใกล้นี่แต่เราเล่นใน1,000 เมตรไง งั้นเอา50 เมตรก็ได้
50 เมตรต่อ50 เมตรสองแผ่นถนน
50 เมตร2แผ่นถนนชิงไฟ
อ่า
ชิงไฟก็เท่ากับว่าถ้าแพ้ก็คือโดนสั่งทำอะไรก็ได้
อ่า
แต่ว่าคือสมมุติว่ามึงแพ้ปั๊บเนี่ยกูจะสั่งให้มึงคาบรองเท้ากูก็ต้องทำนะ
ถ้ามึงแพ้กูก็ต้องมึงก็ต้องทำนะ
กูทำได้คาบขี้หมากูก็ทำ
โอเค
ก็คือคุยกันแล้วนะครับแต่อันนี้ก็เดี๋ยวจะเป็นอย่างนี้คือกูขอท้าไว้แต่ขอเอาไอ้เฮียนี่ก่อน
เอาให้จบก่อนเอาให้ปาล์มก่อนให้ปาล์มให้จบก่อน
ขอไอ้สองตัวนี้ก่อน ส่วนไอ้คิงนะไอ้คิงนะไอ้คิงได้ข่าวว่าไปซื้อ PCX มาเหรอมึงหลับตาไปเหอะมึงหลับตาทำไปเหอะควยกูบอกเลยยังไงก็ลงทะเลนะครับมึงขึ้นฝั่งไม่ได้เหมือนกูหรอกไอ้นัก cast เกมมึงจะมาสู้กูได้ไงวะวันๆมึงก็นั่งแบบนั่งแหกปากแบบเอ้ยเอ้ยเอ้ยมาลีเอ้ย มันไม่ใช่ นี่มันเป็นชีวิตจริงไงน้องไอ้คิงนะพี่ขอท้าเลย มึงกับกูเนี่ย200,000พอกูไม่เล่นกับมึงเยอะหรอกนะเพราะว่ามึงแบบไม่ได้มีความรู้หรือว่าไม่ได้เล่นรถโดยตรงนะขออยากเจอไอ้คิงมากกว่านะจริงๆก็ถ้าก็ว่าพี่ท้าทั้งหมด สี่คนไอ้ปาล์ม ล้านหนึ่งไอ้เฟรม500,000ไอ้คิง200,000ไอ้เฮียยักษ์ตามสั่ง
ตามสั่ง
ตามนั้นมึงรับคำท้ากูแล้วถ้าพร้อมวันไหนเดี๋ยวจะเล่นกันเลยเพราะตอนนี้รอรถพี่ยักษ์เสร็จก่อนก็ไปติดตามที่ช่องแม่งแล้วกันแล้วเดี๋ยวว่าพี่จะแอบรถมันไปขับอยู่ก็เดี๋ยวก็คอยดูแล้วกัน
แต่คลิปกูลงได้วันที่26เลยนะเว้ย
<coughs>
ช่องกูบินอยู่
คือตอนนี้ช่องมันบินนะครับก็พี่ไม่ภาวนาอะไรมากเห็นช่องเพื่อนบินแล้วก็ขอให้บินแบบบินหายไปเลยอ่ะแบบนั้นดีกว่า พูดเล่นพูดเล่นก็เดี๋ยวก็กลับมาเดี๋ยวก็กลับมาครับพี่พูดจนเหงื่อแตกแล้ว
ร้อนมาก
หลายๆคนจะอยากเห็นพี่ขับบักโน่เดี๋ยวพี่จะไปทำคลิปในรายการนะครับในรายการขับรถสไตล์สจให้ดูนะครับแล้วก็บักM100ทุกคันนะครับคือตอนนี้ถามว่าพี่ทำไมถึงยังไม่ออกบ้านคือตอนนี้พี่บอกเลยว่ามันเป็นช่วงโควิดนะครับแล้วเขาค่อนข้างที่จะปิดเมืองพี่ก็เลยยังไม่ออกไปแต่ถามว่าเดี๋ยวให้ผ่านจากช่วงเคอร์ฟิวนี้ไปก่อนเดี๋ยวพี่ก็จะจัดให้นะครับแล้วก็
ได้ยินว่าสนามกม18ก็เลื่อนนะปิดแล้ว
เลื่อนใช่ไหมถ้าเลื่อนก็คงจะไม่ได้ไปแต่ว่าก็อย่างที่บอกนะไอ้ปาล์มนะนัดที่มาได้นะไอ้เวนกูอยากเจอมึงจะแข่งหน้าบ้านกูก็ได้นะถนนปิดถนนส่วนบุคคลด้วยมึงจะแข่งตรงไหนก็ได้กูได้หมดหรือจะไปนากูก็ได้นะมันจะได้หมดนะถนนนี่อย่างกว้างนี่18 ไร่ใกล้เขาเหลียงซานอ่ะได้แล้วก็ส่วนใครที่ติดตามบักแดงน้อยอยู่นะครับเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูนะครับบักแดงน้อยตอนนี้เสร็จแล้วนะครับส่วนเขียวอีก็รอไปก่อนสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่ด้วยนะครับ กดติดตามเพิ่มไปที่กระดิ่งและทั้งหมดด้วยติดตาม Facebook ที่โชคบุตรจันทร์ด้วยนั่นแหละทุกคนก็รู้กันดีอยู่แล้วว่าพี่เนี่ยเป็นดาว number one อยู่แล้วนะ
ติดตามผมด้วย
สจคนดีอ่ะ
ติดตามผมด้วย
ไอเนี่ยเกาะเพื่อนตลอดไอเนี่ย
Facebook วีรศักดิ์ตุ้มพลานะติดตามด้วยนะ
ดูดิชัดเจนเลยเอาชื่อช่องด้วยชื่อช่องเลย
ชื่อช่องสันขวานยักษ์
ไปติดตามมันด้วยถึงแม้มันจะไม่ได้ลงคลิปช่องนี้ก็อดเอามาดูช่องพี่แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคน ไอ้ปาล์มมึงโดนกูเสิร์ฟแน่กูบอกให้ มีความคิดอยู่อยากจัดสนามเล่นกับมึงเนี่ยเปิดสนามเล่นกับมึง2 คนเนี่ยเอาให้รถมึงพังคาเลย สวัสดีครับ
เกาไข่รอเลย